วันนี้ก็ปามาแอ่วร้าน CM Furniture ร้านเฟอร์นิเจอร์เบอร์ต้นของจังหวัดเจียงใหม่ ตังในมีหยังพ่อง ไป
พอเตียวเข้าร้านมาแล้วก็จะมีพนักงานขายคอยต้อนฮับ คอยบริการ ปาทุกท่านเดินชม บ่ว่าจะเป๋นโซนโซฟา โซนตู้เซฟ โซนโต๊ะกิ๋นข้าว โซนชุดโฮมเธียเตอร์ โซนชุดห้องนอน โต๊ะทำงานต่างๆ ก็มีหื้อเลือกนักขนาดเลย ตางเดินก็เป๋นตางเดินแนวยาวไปเถิงหลังปู๊น คือเตียวจ๋นปอเจ็บขา สำหรับใครตี้ก่ำลังเซาะหาเฟอร์นิเจอร์คุ้มๆ ประหยัดประหยัด แต่ได้สินค้าคุณภาพ ก็ต้องตี้ CM Furniture นี่เลย เพราะ CM Furniture คัดสรรความคุ้มค่าสำหรับคุณมาหื้อแล้ว โซนนี้ก็จะเป๋นโซนโต๊ะอาหารหรู หรูขนาด หรูแบบหรู หรู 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 ถัดมาก็ขอปามาในโซนชุดห้องนอน บอกเลยว่าเรียบหรู ดูสบายต๋าสุดๆ แถมราคายังจับต้องได้แหม และต๋อนนี้ทางร้านยังมีโปรฉลองครบรอบ 13 ปี๋ ราคาดีขนาด และตี้ร้านยังมีช่างคอยบริการประกอบติดตั้ง พร้อมจัดส่งหื้อ ส่งฟรีภายใน 40 กิโลเมตร ลองตั๊กเข้ามาสอบถามก่อนได้ ต๋อนนี้ผมก็จะปาเตียวผ่อไปพร้อมกั๋นว่าของจะนักขนาดไหน จะกว้างขนาดไหน ไปผ่อกั๋น ส่วนใผตี้มาแอ่วแล้วพบปะกับนายห้างของเฮา ก็ลองขอส่วนลดได้เน่อครับ แกใจ๋ดีขนาด และบอกเลยมาแอ่วตี้นี่บ่ต้องกั๋วฮ้อน เพราะตี้นี่เปิ้นติดแอร์หื้อแล้ว เดินผ่อเฟอร์นิเจอร์แบบชุ่มฉ่ำกั๋นได้ยาวๆ บ่ต้องกั๋วฮ้อนเลย จะใดก็ลองมาแอ่วก่อนได้ตี้ CM Furniture อยู่ใก้ๆ กับโลตัสหางดงนะครับ